ก็ดีจ้านะครับผมก็ยินดีสู่เกม TravellersRest กันอีกเช่นเดิมนะครับผมเป็น part ที่สามกันแล้วนั่นเองนะครับโอเคครับผมวันนี้ผมที่เรามาเล่นกันวันนี้มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยที่ผมจะทำนะครับผมแต่ผมมีเป้าหมายหลักใหญ่ๆก็คือตอนนี้ วันนี้ผมก็มีเป้าหมายใหญ่ๆนะครับผมประมาณสองอย่างก็คือผมจะทำการขยายฟาร์มให้มันใหญ่แบบใหญ่สุดๆไปเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของบ้านเนี่ยรู้สึกว่าชั้นสองเนี่ยเราจะสามารถทำให้มันเป็นไอ้นั่นได้นะครับท่านผู้ดูครับเป็นห้องที่เอาไว้สำหรับให้แขกมาพักอะนะครับผมผมไปเห็นมาไปเจอมานั่นแหละนะครับผมว่ามันทำยังไงเอ่ยนะครับเดี๋ยวทำไมคนงานยังไม่มาเลยเดี๋ยวผมทำงานก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอคนขายของมาโอเคมาแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นดีกว่านะฮะผมจะทำการย้ายฟาร์มนะครับผมท่านผู้ดูครับตอนนี้เราก็เข้าหน้ารู้สึกว่าจะเป็นฤดูใบไม้ผลินะครับไม่ใช่แหละนะเพราะว่าไอเนี่ยมันก็เปลี่ยนแล้วนะครับผมใบไม้อะไรต่างๆนะครับผมแล้วก็เราก็มีไก่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมีไก่สองตัวนะฮะแล้วก็ให้อาหารไปเลยเอาอาหารเดี๋ยวรออาหารหมดแล้วค่อยเปลี่ยนอาหารนะครับ เจ้าไก่รู้สึกว่าไก่ของเราจะโตเต็มที่แล้วนะครับผมติดดาวแล้วเอ๊ะเหมือนอะไรอ่ะ อ๋อ ถ้าไก่โตเต็มที่จะเราจะได้เนื้อไก่หกเลยเหรอ เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ยนะครับเราสามารถฆ่าได้ไหมเดี๋ยวผมไม่ผมขี้เกียจเลี้ยงใหม่อ่ะเดี๋ยวผมต้องไปซื้อมามาเพิ่มก่อนเดี๋ยวเราค่อยลองฆ่าดูนะครับว่ามันได้ไหมนะครับ โอเคนะครับผมรู้สึกว่าผมจะทำการรวบรวมอุปกรณ์แล้วก็เดี๋ยวผมต้องรวบรวมเงินอีกสักนิดนึงนะครับผมในการที่เราจะอัปเกรดบ้านของเรานั่นเองนะครับให้มันเป็นมีห้องในส่วนของห้องพักนะครับของร้านเรานั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมต้องรวบรวมอุปกรณ์พวกนี้อีกเพิ่มอีกนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะไม่พอนะครับผม แล้วผมก็ทำการจะย้ายฟาร์มจากตรงนี้ลงมาตรงนี้นะครับผมนี่ ผมจะทำฟาร์มใหญ่เลยนะท่านผู้ชมครับพื้นที่ตรงนี้ผมจะทำให้มันเป็นฟาร์มทั้งหมดเลยนี่ โซนนี้จะทำให้เป็นฟาร์มทั้งหมดเลยนะครับผมเพราะว่าข้างบนเนี่ยผมจะเอาไว้เลี้ยงไก่ไงแบบเลี้ยงพวกสัตว์นะครับผมผมจะเอาโซนบนเนี่ยไปเลี้ยงพวกสัตว์แล้วก็จะเป็นในส่วนของโซนไอ้นี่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 ไอ้โซนพวกเครื่อง craft นะครับผมกะไว้ประมาณนั้นนะนะครับโอเคเดี๋ยวเราผมว่าตอนนี้ร้านเปิดอยู่ใช่ไหมผมก็ไม่จำเป็นต้องไปดูร้านก็ได้นะ เดี๋ยวเราคงต้องเริ่มเก็บเกี่ยวไอ้พวกนี้ให้มันหมดแล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายฟาร์มกันครับผมเดี๋ยวผมรออีกนิดนึงเดี๋ยวเราจะย้ายไปแล้วนะครับแล้วก็พวกนี้ผมจะทำการอะไรทำอะไรเพิ่มวันนี้ผมจะไม่ได้นะครับ รู้สึกว่ามันจะใช้พวกซีเมนต์กับเหล็กไอ้พวกนี้ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับเนี่ยพวกตะปูพวกอะไรเนี่ยแหละค่อนข้างเยอะนะครับผมผมว่าผมต้องทำไว้ เยอะพอสมควรนะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้อัปเกรดบ้านไงนะครับเอ้ยได้ได้เตาอบแต่ผมลืมเอาไป วางไปเถอะเอ้ยไม่เป็นไรหรอกใช้เตาเดียวไปก่อนแล้วกัน น่าจะได้อยู่ รู้สึกว่าอาหารจะน้อยเกินไปครับท่านผู้ชมครับผมว่าผมต้องมาทำอาหารเพิ่มแล้วแหละนะฮะผมลืมวางเตาแต่ไม่เป็นไรหรอกน่าจะได้อยู่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวทำเนื้อสเต็กเนื้อสเต็กใช้เวลานานมากเลยนะเนี่ยจะได้ผมไปซื้อมานะครับท่านผู้ชม เราวางได้ไหมมันไอ้นี่ได้ไหม วางไม่ได้ครับมันต้องปิดโรงเตี๊ยม ไม่ทำไมมันวางไม่ได้แล้วเนี่ย ไปดูเหล้าที่เราหมักไว้ซิได้หรือยัง อ๋อหมดแล้วเนี่ย ถ้ามันหมดแล้วเราก็ทำใหม่แล้วไปนะครับผมกล่าวว่าผมจะวางเตาตรงนี้นะท่านผู้ดูเออแล้วผมก็ลืมบอกไปว่าผมทำการเรียนสูตรไอ้เนี่ยเกือบหมดแล้วนะท่านผู้ดูครับเนี่ยเกือบหมดแล้วมันมีแค่นี้นะให้เรียนนะครับผมผมว่าเดี๋ยวผมจะเรียนพวกผลไม้ให้มันตันก่อนดีกว่านะครับ แล้วก็พวกส่วนอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาเรียนกันละกันนะครับพวกเนี้ย เพราะว่าผมไม่ได้อยากใช้อะไรด้วยตอนนี้เนี่ยเนี่ยผมนั่งอ่านดูมันก็ไม่ไม่ได้มีอะไรจะน่าใช้ดู ผมก็ไม่น่าจะใช้อะไรหรอกเอ้ยแต่แต่เนี่ยผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันใช้อะไรทำอะไร เรียนมาแล้วกันนะครับแล้วก็ไปเรียนอาหารด้วยดีกว่าพวกน้ำพวกเครื่องดื่มด้วยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ทำอย่างอื่นด้วยไง สตูเนื้อเหรอ เอามา เหลือสามใช่ไหมเหลือไอ้เขียวๆนี่สามผมว่าผมทำลองเนื้อน้ำอะไรสักอย่างแล้วกันนะครับ เอาเป็นว่า อันนี้แล้วกันนะครับนี่นี่นี่อันนี้แล้วกัน นะเดี๋ยวเรามาลองดูสูตรดูสิเอาโอไม่ได้เดี๋ยวเราต้องดูจากผ่านตรงนี้ ใช้ wort จากข้าวสาลี่เหรอ wort จากข้าวสาลี่แล้วไอ้ wort ข้าวสาลี่มันทำยังไงวะเนี่ย ต้องมาดูจากที่หมักอ๋อต้องใช้ wort ของ มอลต้องใช้มอลจากข้าวสาลี่ แล้วมอลจากข้าวสาลี่แล้วต้องไปดูตรงนี้เพิ่มมอล แสดงว่าต้องปลูกข้าวสาลี่เพิ่ม <laughs> เดี๋ยวผมไปซื้อข้าวสาลี่ก่อนนะครับ เพื่อเราจะทำเบียร์เบียร์เนี่ยก็น่าจะต้องหมักเหมือนกันนะครับผม เอาแค่ข้าวสาลี่เอาข้าวสาลี่มาสิบดีกว่า เอามาสักสิบ โอเคพอนะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีเงินในทำส่วนทำอย่างอื่นนะครับผมมาดูภารกิจซิว่ามีอะไร อันนี้กันแล้วกันนะครับไอ้ไก่ยัดไส้ก็ได้เอานะครับผมโอเคเอาสองอันนี้นะ แล้วเราก็จะไปทำอาหารเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอาหารที่เราขายในร้านเนี่ยมันน้อยมากเลย แล้วก็เตาเราดันมีตัวเดียวไอเตาเดียวด้วยตอนนี้ผมต้องการทำสองเตาให้มันขายเอ้ยทำของได้เร็วขึ้นนะครับ เออเดี๋ยวตอนกลางคืนผมจะพาทุกคนไปดูสิ่งหนึ่งผมไปเจอมานะครับผมด้านล่างเดี๋ยวผมพาไปดู เหมือนมันจะเป็นคนขายพเนจรนะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องราวให้ฟังตอนผมไปเจอไปไปนะครับผม เดี๋ยวเป็นว่าตอนนี้ผมลงไปเก็บวัตถุดิบดีกว่าท่านผู้ดูครับไปเก็บพวกหินพวกอะไรดีกว่าด้านล่างนะครับผมจะมีนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูตรงที่ผมพูดถึงดีกว่าแต่มันจะคนนี้จะเป็นรู้สึกว่าคล้ายๆคนขายของพเนจรนะครับผมจะมาในช่วงดึกๆนะฮะของแต่ละวันรู้สึกจะไม่รู้เหมือนกันนะว่ามาวันไหนบ้างนะครับผมของเดือนนะ แต่รู้สึกว่าเขาจะมานะครับผมผมมาเจอพอดีนี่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  เขาจะมาตอนกลางคืนนะฮะ นี่เหมือนจะขายพวก อะไรสักอย่างที่มันเป็นนกนะครับผมมันจะเป็นนกแหละแต่ราคาแพงเอาเรื่องเลยนะ มันค่อนข้างที่จะแพงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมพอเดี๋ยวค่อยมีเงินค่อยมาซื้อแล้วกันนะครับผมเพราะว่าผมจะได้ใช้เงินในส่วนของการเอาไปขยายร้านอีก นี่นี่นี่ร้านค้าจะอยู่ตรงนี้นี่ มาซื้อของตรงนี้ มาไหมโอเคอยู่แล้วครับผมร้านร้านนะครับผมเฮอร์รี่นะครับ โอเคผมขอซื้อของเลยครับนี่มีของเนื้อขายนะครับผมจะเป็น อันเนี้ยซื้อได้นะเอาไปทำอาหารสัตว์เองแต่แต่มันแพงนะครับเพราะว่าผมซื้ออาหารสัตว์ไปเพิ่มเบื่อ แล้วก็ซื้อเนื้อวัวไปด้วย ของไปแค่นี้แหละ ไอ้ไข่เนี่ยผมมีอยู่แล้วผมไม่ต้องซื้อนะครับผมเราสามารถซื้อสัตว์ในฟาร์มเพิ่มได้ ตรงนี้ นี่ไง เจ็ดสิบหกเหรียญนะ ผมจะซื้อไก่เพิ่มอีกสักตัวดีกว่า สองตัวแล้วกันนะครับ ประมาณนี้แหละ สีไม่ต้อง โอเค ซื้อไปเลย โอเค ไก่ยังมาอยู่กับเราแล้วผม เดี๋ยวเราค่อยเอาไปใส่ กรงหรือใส่บ้านของมัน มันใส่ได้สี่ตัวนะครับ ไป มีแค่นี้แหละในส่วนของตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเราฟาร์มแถวนี้กันท่านผู้ดู ผมจะฟาร์มหินแถวนี้กัน แล้วก็จะไปได้ไปฟาร์มหินด้านล่างด้วย โอเค เรากลับบ้านมานี่ เรามาบดเนื้อนะผมผมจะทำการทำแฮมเบอร์เกอร์นะฮะ เดี๋ยวเราก็บดเนื้อไว้ก่อน เพื่อจะเอาไปทำแฮมเบอร์เกอร์ บดไว้นะครับ โอเค เราไปทำเนื้อย่างใช่ไหมเนี่ย เราบดไปหมดแล้วนะฮะ โอเค มีประมาณนี้ ที่เหลือก็ใส่ลงไปนะครับ เหมือนจะได้แล้ว ในการทำแฮมเบอร์เกอร์ต้องมีนี่ไง ของครบแล้ว ต้องใส่ลงเลย โบ๊ะ เรียบร้อย ได้แล้วแฮมเบอร์เกอร์ นะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ได้ทำยากอะไร แล้วก็รอโคตรนานแฮมเบอร์เกอร์ ของที่มันแบบไอ้นี่มันค่อนข้างนานนะครับผม ผมต้องวางต่อไอ้โต๊ะคราฟเพิ่มเลยแหละ โอ้ พนักงานจ้างเพิ่มเพิ่มก็ไม่ได้ด้วย จ้างได้แค่คนเดียวนะครับ ไป ผมว่าเอาไก่ไปใส่บ้านไก่ดีกว่า เล้าไก่นะครับ เดี๋ยวเซเดี๋ยวเซเดี๋ยวเซ เดี๋ยวผมจะลองฆ่าไก่ตัวเดิม ไอ้ตัวตัวที่มันมีอยู่ทิ้งนะ บีใช่ไหม อึ๊บ อึ๊บ อ่า ได้แหละ ไอ้พวกนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เนื้อไก่เลยใช่ไหมเนี่ย ได้ได้แต่ได้หนึ่ง ใช่ใช่ใช่ ถ้าฆ่าก็ได้จะได้แค่ตัวเดียวนะครับ ผมว่านะ เดี๋ยวผมไปลองฆ่าดิมันฆ่าไงเอ่ยโอ้ยผมไม่อยากฆ่าสีดำอ่ะ เออเดี๋ยวไม่เป็นไร ตัวนี้ก็ได้ปะ ลองดิ ทำไมเอ่ย อ๋อนี่ไง ตีเลย ตายปะสอง สาม อ่ะ อ๋อนี่ไงนี่ไงได้แล้ว อ๋อ เราเลี้ยงไก่ถ้าเราอยากจะได้เนื้อเราก็แค่ฆ่ามันแล้วก็ซื้อมาเลี้ยงใหม่ อืมอ๋อนั่นแหละ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละ <laughs> นะครับ โอเค งั้นเรามีเนื้อไก่ ไปไว้ทำอาหารแล้ว เดี๋ยวเราไปทำเมนูไก่งวง เมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ซื้อ เพราะว่าในร้านค้ามันไม่มี ผมก็ไปทำเมนูไก่งวง เอ้ย เอ้า คนเสิร์ฟไปไหนวะเนี่ย ผมเสิร์ฟเองก็ได้วะ เอาไปครับ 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 เอาเอาไปจ้าดิ เป็นผู้หญิง เอาไป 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 เอาไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่ เอาไป โอเค แค่นี้แหละ ของที่เสิร์ฟ อันนี้ก็ใส่เข้าไป โอเค เหมือนของที่เราทำไว้ได้จะได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวทำเมนูไก่งวงด้วย เดี๋ยวจะได้เอาไปทำใน quest นะครับ เนื้อบดที่เราได้มาก็เอาไปใส่ตรงนี้สิ เชฟ ไอ้นี่ได้เท่าไหร่วะ โอ้แพงอยู่นะห้าเหรียญเลยนะเนี่ย ราคาค่อนข้างดีอยู่นะครับแฮมเบอร์เกอร์ เอาไปใส่ในร้านค้าซะเพื่อจะขายนะครับ โอเค ลูกค้าไม่พอใจไล่ไปสิ เออ นี่ไง โอเคนะผมท่านผู้ชมครับขออภัยนะผมที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับผมเพราะว่าเกมมันระเบิดนะครับผมก็เล่นไปก็ระเบิดไปสองทีแล้วนะครับผมผมก็ไม่รู้ว่ามันจะระเบิดอีกทีหนึ่งคือตอนไหนก็ไม่รู้นะผมและไอ้เกมเนี่ยมันไม่ save กลางอากาศให้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ย save แบบไอ้นี่ให้ด้วยนะครับผมมันต้องนอนอย่างเดียวถึงจะ save ได้ด้วยมีปัญหาเยอะมากแล้วก็เกมระเบิดบ่อยมากแล้วก็เกมอัปเดตบ่อยมากเหมือนกันนะครับผมเนี่ยฮะถ้าจะตัดบ่อยก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่าเกมอาจจะแตกได้เมื่อไหร่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผม มาตอนนี้เราก็ทำการทำห้องเข้ามาใหม่แล้วนะครับผมกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับตอนนี้นะครับผมก็มีท่อนบนแล้วใช่ไหมผมทำการทำทุกอย่างมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เตรียมเก้าอี้มาหนึ่งอันนะครับตอนนี้ผมอยากเอาเอาเก้าอี้ที่ผมเพิ่งซื้อมามันมาเอ้าอยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะไม่มีแล้วแหละ <laughs> ผมซื้อมาตอนไหนนะครับผมทำการซื้อเตียงนอนกับไอ้นี่มานะครับผมนี่ไอ้นี่เพื่อจะเอามาตกแต่งห้องนะครับผมแล้วก็คราฟไอ้นี่มาด้วยนะครับไปเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่ามันจะเป็นไง มันจะเป็นห้องของให้เราหรือเปล่านี่ไงมันบอกว่าขาดอยู่ตรงนี้นะครับผมขาดอะไรบ้างเนาะนะครับ ก็ขาดเตียงนอนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะวางเตียงนอนลงไปเลยโบ๊ะเรียบร้อยแล้วก็ขาดโต๊ะใช่ไหม เราเอาโต๊ะมาแล้วเป็นโต๊ะเดี่ยวนะครับ เรียบร้อยเหลืออะไรเอ่ยเหลือแสงไฟผมว่าแสงไฟผมจะทำให้ตรงนี้ เปิบ น่าจะแค่นี้นะเดี๋ยวอันนี้ผมจะวางไว้ตรงนี้นะครับ ใส่ของได้ปะผมอยากรู้อะ นอนได้ปะเราเอาไม่ได้นะครับ แสงไฟมันก็ต้องน่าจะต้องเอาเทียนมาใส่อะนะครับ เปิด โอเคทุกอย่างเสร็จสมบูรณ์ผมลองเปิดร้านซิ แล้วจะมีใครมาอยู่หรือเปล่าเนี่ย น่าจะมีแหละนะครับเดี๋ยวผมต้องจ้างให้คนนั้นมาทำงานและที่ผมจ้างไว้ เดี๋ยวเปิดให้เขามาทำงานดีกว่าเพราะเขาน่าจะทำงานพวกห้องพวกเนี้ย แต่ผมไม่รู้ว่ามันห้องไหนไงไอ้ไหนวะไม่รู้อะผมติ๊กไปทุกอันแล้วกันโอ้โหเจ็ดเหรียญไอ้ยังโคตรเยอะเลยอันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ skill up อืมตัวนี้มีสองสายด้วยเฮ้ skill เยอะกว่าชาวบ้านเขาแล้วเนี่ย คนนี้มี skill เดียว คนนี้ก็มี skill เดียวรู้สึกว่าคนที่มาเนี่ยจะเอ้ยผมต้อง up นี่ด้วยนี่เพิ่ง up ไปนะครับผมเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่างนี่แหละผมไม่ได้อ่านนะครับ โอเค เดี๋ยวคนงานยังไม่มาใช่ไหมเนี่ย คนทำงานเรายังไม่มาผมก็ซื้อของไปเยอะมากเงินก็เหลือแค่นี้แหละ ตามครับเกรดอัพกงอัพเกรดบ้านก็ประมาณนี้แหละเงินเราเหลือไม่เยอะหรอกนะครับ โอเคผมขอเก็บกันเฮ้ยเดี๋ยวผมทำแฮมเบอร์เกอร์นะครับผมตอนนี้ผมได้สูตรใหม่มาเยอะเหมือนกันนะฮะถ้าไปดู ผมจะทำแฮมเบอร์เกอร์ ผมก็ไปทำการไปซื้อมาแล้วแหละแฮมเบอร์เกอร์ทำไป ทำไก่ย่างไปนะครับ โอเคที่เหลือผมน่าจะทำอะไรไม่ได้แหละทำนี่ก่อน โอเคทำไว้ ทำพวกยีสต์ไว้ได้ไหมไม่ได้ไม่มีไอ้นี่ เดี๋ยวทำยีสต์ไปด้วยโอเคนะครับผมลืมไปหมักของนี่นะเดี๋ยวเราลงไปหมักของใต้ดินก่อน เรียบร้อยมาหมักของก่อนนะครับ หมักลงไป เออแล้วผมได้สูตรใหม่มานี่นาผมลืมบอกทุกคนไปผมเรียนทำการเรียนสูตรใหม่มานะฮะนี่เรียนเนี่ยไอเนี่ยมาผมอยากรู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรได้ เขาบอกว่ามันจะได้พวกเหล้าที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองสร้างนะผมสามารถสร้างได้แล้วก็เรียนไอ้นี่หมดแล้วนะครับแล้วก็อาหารเนี่ยเหลืออีกนิดหน่อยผมว่าได้อันนี้ไม่เยอะนะเดี๋ยวเราเรียนเลยดีกว่านะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วแหละ เรียนอาหารให้มันหมดเลยแล้วกันอุ้ยไม่พอฮะโอเคผมจะเรียนอาหารให้หมดก่อนนะครับ เหลือสตูเนื้อกับ เคบับเคบับทำไงอะเคบับอะ ดูสูตรสิ ซี่โครงใช้ของเยอะว่ะไม่ไหววะ ไอเนี่ยพอทำได้นะครับผมดูขายได้สี่เหรียญเลยนะค่อนข้างแพงอยู่นะครับแต่ไอซี่โครงเนี่ยขายได้แพงมากแต่ผมไม่มี ไอส่วนของซี่โครงนะครับแล้วก็สตูเนื้อสตูเนื้อก็ ขายแค่แครอทผมรู้สึกว่าผมปลูกไปแล้วนะนะครับ เดี๋ยวก็ต้องรอสตูเนื้อรู้สึกว่าจะใช้เนื้ออะไรก็ได้ใช่ไหม
One hour later.
โอเคฮะเอาทุกคนอาจจะงงสิว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วนะผมเราก็ผ่านมาหลายวันแรกแล้วนะครับผมผมก็ทำการขุดมาแรมปีแล้วนะกว่าจะเสร็จยังไม่เสร็จเลยนี่เยอะมากเลยนะครับผมจะมาดู เออมันจะเสร็จตอนไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับโอเคตอนนี้ผมก็ทำการทำอาหารที่มันมีสูตรใหม่ๆได้เยอะแยะไปหมดเลยเดี๋ยวเราก็ทำเป็นเนื้อไก่แล้วกันนะครับเดี๋ยวไก่งวงเนี่ยผมจะเก็บไว้นะ โอ้โอเหมือนอันนี้จะหมดอาไฟหมดนะครับก็เติมไฟเข้าไป เดี๋ยวเราจะทำผมก็มีอาหารเยอะแยะไปหมดนะครับผมแต่มันจะใช้เวลาค่อนข้างนานไปหน่อยนะฮะมันก็คุ้มแหละมันก็ขายได้เงินเยอะนะครับผมเออแล้วผมก็สามารถ ให้คนเนี่ยเข้าไปพักในห้องพักของเราได้แหละนะครับผมผมรู้แล้วว่าอะไรนี่นี่มันคืออีโต๊ะนี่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 ไอโต๊ะที่ผมว่าไม่สามารถวางได้สักทีนั่นแหละนะครับผมก็คือโต๊ะเนี่ยมันช่วยในการให้คนเนี่ยเป็นที่เช่า ร้านอะเออไม่ใช่ จะพูดไงดีอะมันได้เอาไว้เช่าห้องอะนะครับผมผมได้คนไปเช่าห้องหนึ่งห้องแล้วเนี่ย เรียบร้อยมีคนเช่าอยู่นะครับโอเคผมเปิดร้านแล้วกันนะครับผมวันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไร เดี๋ยวผมอยากรู้ว่าคนที่ขายตั๋วตรงเนี้ยเนี่ยคนที่ทำตรงเนี้ยเขาจะใส่เทียนให้เราไหมเพราะว่าเมื่อวานผมลองแล้ว เขาใส่เทียนให้เราอะตรงเชิงเทียนที่มันว่างๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าเขาจะใส่หรือเปล่านะครับ โอเคตอนนี้ผมก็ย้ายไม้กวาดไว้ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวเอ้ยนี่ไงใช่ใช่จริงด้วยนี่นี่คนนี้คนนี้นะครับเขาจะไปยืนตรงนี้ แต่ขายโคตรแพงค่าจ้างโคตรแพงดูดิ ชิดเจ็ดเหรียญนะโคตรแพงนะครับ นี่โอ้เขาเขาใส่เทียนให้ด้วยโอ้สบายเลยนะเนี่ยเรา ไม่ต้องไปซื้อเทียนใหม่นะครับแค่เปิดร้านใหม่เดี๋ยวเขาก็ใส่ให้เราโอ้โหทางไงบอกว่าเปิดร้านตอนคืนได้เลยดิ แต่ไงนี่ โอเคผมมีห้องเดียวอ่ะไม่ค่อยคุ้มเลยเดี๋ยวผมจะทำเพิ่มอีกห้องหนึ่งครับผมผมมี แผนว่าจะทำห้องมาอีกห้องหนึ่งนะครับก็น่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับผม โอเคเอาผมเอาอันนี้ออกมาแล้วผมลืมวางกลับไปเข้าไปโอ้ไม่เป็นไรหรอกนะครับเนี่ยเราก็ขยายมาถึงตัวเนี้ย <laughs> ก็ยังไม่เสร็จเลยเหลือเยอะมากนะครับท่านผู้ดู เดี๋ยวผมเก็บเกี่ยวเลมอนก่อนผมจะเอาไปทำไก่ยัดไส้ ตอนนี้ผมขาดไอ้พวกนี้มาก เดี๋ยวเราเก็บอะไรไปมันหมดอายุไขของมันเดี๋ยวเราค่อยๆปลูกคืนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะรื้อตรงนี้ทิ้งด้วยเพราะว่าตอนนี้ผมต้องการรื้อทิ้งหลายอย่างมาก จะปรับเปลี่ยนทั้งหมดเลย หลายสิ่งหลายอย่าง โอเคตรงนี้ผมก็ เดี๋ยวผมว่าจะทำอะไรนะผมจำไม่ผิดผมว่าจะทำไอ้นี่นี่นะผมจะทำโรงกลั่นดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับตะปูเราอ่ะมีเยอะอยู่แล้วเดี๋ยวเราทำทองแดงเยอะๆเลย พอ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 ไอ้นี่หมด พอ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 ลงไปทองแดงก็น่าจะทำได้เยอะเลยอ่ะมีสามร้อยกว่า บาร์บีคิวนี่ขายได้แพงอยู่นะฮะท่านผู้ดูครับแต่มันใช้เวลาค่อนข้างนานไปนิดนึงแต่มันขายดีมากเลยนะ อุ้ย อ๋อคนนี้อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ คนนี้จะเวลาลูกค้าต้องการเหรอ เขาก็จะกดของมาให้เหรออ๋อ เขาจะทำการเสิร์ฟห้องที่มันเป็นห้องส่วนตัวนะครับโอเคโอเค ถือว่าดีมากเลยนะครับ ผมว่าผมต้องไป ทำไอ้โรงกลั่นผมต่อละ ในนี้คงไม่มีอะไรแล้วแหละเดี๋ยวคงต้องเข้าไปทำอาหารเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าอาหารจะหมด ทุกอย่างครบ ทุกอย่างแล้วจะครบแล้วก็ทำโรงกลั่น เปิดหนึ่งอันลองดูนะฮะผมแค่ลองดูเฉยๆนะเดี๋ยวผมก็ต้องทำตะปูคืนด้วยโอเคเดี๋ยวผมต้องเผาอันนี้เยอะๆแล้วก็ต้องทำตะปูจำนวนมหาศาลเลยนะครับผม เพื่อที่เราจะได้ เอาไว้ไปขยายบ้านนะครับขยายที่นอนของเราลงนอนดิเขาเรียกว่าอะไรวะเนี่ยห้องเช่าเออ คิดคำไม่ออก นะครับ ไม้กระดานมันน้อยเกินไปไว้ท่านผู้ดู มันค่อนข้างที่น้อยมากเลยนะครับแล้วต้นไม้มันก็โตไม่ทันด้วยเดี๋ยวผมต้องไปหาซีดมาปลูกเพิ่มแหละ เพราะมันน้อยมากๆเลยอุ้ยทำไมคนงานไม่มาทำความสะอาดล่ะ โอเคเดี๋ยวเราต้องช่วยแล้วนะครับก็รู้สึกว่าเอ้ยมันใช้เวลาพักนานเหมือนกันนะ ผมเพิ่งรู้นะว่ามันนานขนาดเนี้ย รู้ว่ามันแป๊บๆมันก็ออกแล้วที่แท้มันนานมากประมาณวันสองวันนะครับในเกมนะ เอ้ยวางที่นี่ได้ปะไม่ได้ฮะเดี๋ยวต้องเอาไปวางข้างบนนะครับถึงจะวางได้นะผมว่า นี่ต้องวางแถวๆนี้น่าจะได้เดี๋ยวผมต้องขยับปรับเปลี่ยนหลายสิ่งหลายอย่างเลยนะเนี่ยถึงจะวางไอ้เจ้านี่ได้เดี๋ยวต้องดูก่อนว่าต้องขยับอะไรบ้างนะครับเดี๋ยว น่าจะต้องขยายห้องเพิ่มหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าพื้นที่มันพอหรือเปล่าแต่ไม่พอผมก็ต้องต้องขยายอะครับ โอเคครับผมท่านผู้ดูครับสำหรับ part นี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปเจอกัน part หน้านะครับว่าฟาร์มไอ้ไม่ใช่ว่าร้านของเราเนี่ยจะใหญ่ขึ้นขนาดไหนนะครับผมตอนนี้เราก็เดี๋ยวเรามาสรุปแล้วให้ฟังดีกว่าว่าเราได้อะไรกันบ้างเนาะนะครับแล้วก็ได้ห้องเอาไว้สำหรับให้คนเช่าหนึ่งห้องแล้วนะครับแล้วก็ได้ฝาไอ้เจ้านี่นี่ห้องเช่าของเราหนึ่งช่อง แล้วก็เหมือนจะออกวันที่สิบหรอ อ๋อนี่ไงเช็คเอาท์มีวันบอกด้วยวันที่สิบนะครับของเดือนไหนวันเนี้ย เดือนนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว ขอดูเดือนกันนะ อ๋อจะออกพรุ่งนี้อ๋อจะมีวันเช็คเอาท์ด้วยอ๋อผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ยนะครับ แล้วก็ในส่วนเอ้ยเดี๋ยวกี่ โอเคเกือบจะหนึ่งเหรียญทองต่อวันเหรอ น่าจะใช่นะครับ หรือไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าทีเดียวต้องจ่ายทีเดียวหรือต้องจ่ายเป็นรายวันนะครับผมอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะ โอเคแล้วเราก็ได้ทำการย้ายฟาร์มลงมาตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขยายเพิ่มหลังไมค์แล้วกันนะครับผมจะทำให้มันใหญ่เลยตรงเนี้ยเป็นฟาร์มแบบใหญ่ๆไปเลยอะนะครับประมาณนั้นนะ เดี๋ยวผมจะย้ายออกออกข้างบนเลยเดี๋ยวผมต้องรอไอ้พวกนี้มันหมดผลผลิตก่อนถ้าจะตัดเดี๋ยวเสียดายนะครับแค่นั้นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวผมต้องขยายเดี๋ยวผมจะปรับเปลี่ยนตรงนี้ด้วยให้มันสวยขึ้นแล้วกันนะครับโอเค เดี๋ยวเราเจอกันหลังไมค์นะครับเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราเจอกัน part หน้านะครับผมเจอกันครับ